อ้าวยามใดเจ้าสิสตาร์ทรถมาพ่อใหญ่อันนี้ มันสิท่านบ้านท่านเมี่ยงเขาบอกว่าสิไถมันน่ะนะฝนกะสิตกสิฟ้าวมาถ้าแม่จะเฮ็ดอีหยังอยู่
เห็นบ่นี่เฮ็ดอีหยังอยู่นี่กองกระดำปี้ๆอยู่นี่จักเฮ็ดจังไดดึกใส่หัวอยู่บาดเด้
หยุด ไม่ต้องเถียงกันนะครับมื้อนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การบำรุงรักษากรองอากาศนะครับอ่ามีขั้นตอนปฏิบัติจังไหนเอาลองมาเบิ่งกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถอดฝากรองออกนะครับสำหรับรุ่นแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ จะมีเป็นกรองอากาศสองชั้นนะครับ จะมีตัว ใส่นอกแล้วก็ตัวกรองอากาศตัวใส่ในนะครับ ซึ่งหลักการปฏิบัติในการดูแลบำรุงรักษาจะมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งนะครับเป่าทำความสะอาดนะครับ วิธีการเป่าทำความสะอาดคือเขาจะเป่าจากด้านในนะครับ ออกด้านนอกนะครับ อ่าบ่แนะนำให้เป่าจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ และมีการตรวจเช็คสภาพนะครับ โดยการ ส่องนะครับใส่ไฟหรือใส่แสงนะครับ ถ้ามีแสงเล็ดลอดเข้ามา แสดงว่ากรองเกิดการฉีกขาด ต้องเปลี่ยนทันที นะครับ สองนะครับ เปลี่ยนตามอายุการใช้งานของกรองนะครับ ซึ่งตามคู่มือมาตรฐานกำหนดไว้ว่า จะต้องเปลี่ยนถ่ายกรองอากาศทุก หนึ่งพัน ชั่วโมง หรือทุก สอง ปี ฉะนั้นแล้วนะครับ ควรจะบำรุงรักษาดูแลกรองให้สะอาด ถ้าเฮาละเลยบ่ดูแลกรองอากาศ จะส่งผลยังเกิดขึ้นนะครับหนึ่งนะครับ ระบบอากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์ได้บ่เหมาะสม จะส่งผลให้เครื่องยนต์นะครับ กินน้ำมัน นะครับ สิ้นเปลืองต้นทุนเข้าไปอีกนะครับสองถ้าเกิดมีเศษฝุ่นหรือเศษอากาศสกปรกเข้าไปในระบบเครื่องยนต์ จะส่งผลให้เครื่องยนต์นะครับ เกิดการสึกหรออ่ะเราเข้ามาเบิ่งกันวิธีประกอบอ่าใส่กรองอากาศที่ถูกต้องนะครับนี่อย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับ ใส่กรองอากาศตัวในนะครับ ที่เป็นด้าน กลมนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ บิดให้แน่น นะครับ นะครับพร้อมด้วยใส่กรองอากาศตัวนอกนะครับ เข้าไปที่เป็นด้าน หูนะครับใส่เข้าไป แล้วก็บิดให้แน่นครับ ดอกที่สามนะครับ ประกอบฝานะครับ ซึ่งฝาครอบกรองนะครับ จุดลูกศรนะครับคำว่าท็อปนะครับ ให้ชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ประกอบล็อกตัวล็อกให้แน่น นะครับ แค่นี้ครับ ยืดอายุการใช้งานของตัวรถเท่าได้แล้ว
มาถ้าแม่ค่ะไปเบิ่งอะไรเสี่ยวตัวไหนขนาดยากซากนี่เป็นตัวเดียว
แผนกอะไรท่านนี่ค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะคุณเอเอาอย่างนะค่ะ
ค่ะเชิญค่ะนั่งนี่เลยค่ะ ไปไปนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเจ้าไปสร้างเจ้าเดียวอีหยัง ยากแต่น้ำกล่องตัวเดียวเลยละ
ลูกค้าเดียวอย่างค่ะมึง
กรองอากาศครับ
กรองอากาศรถลูกค้าคุณไหนคะ
แอล ห้าศูนย์ครับ
แอล ห้าศูนย์เนาะไอ้ห้าเอาตัวไหนค่ะตัวนอกหรือตัวในค่ะหรือเอาทั้งคู่เลย
เอาเรื่องปูเลยครับ
เอาทั้งคู่กรองอากาศตัวนอกเนาะราคาหกร้อยเก้าสิบจากตัวในสี่ร้อยหกสิบบาทนะคะราคาเต็มจะอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะมีส่วนลดให้ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือหนึ่งพันเก้าสิบสามบาทจ้ะ เอาชุดนี้เลยนะคะ
ครับผม
จ้า
ราคาให้เราโหลดแผนกอะไร
จ้าจ้าถ้าเกิดว่ารอบต่อไปค่ะเกิดว่าลูกค้าเฝ้าสามารถโทรมาสั่งได้เลยค่ะเข้ามาต้องเขามากก็ได้จ้ะ ชุดนี้นะคะเนาะ ราคาหนึ่งพันกับเก้าสิบสามบาทจ้า
เอาข่อยโอนเด้อข่อยโอน
จ้าจ้าได้ค่ะ